งหวัดลำพูนจัดพิธีถวายเครื่องสักการะแบบล้านนา ถวายแด่พระนางจามเทวี ปฐมกษัตรีของนครหริภุญชัย ในงาน วันพระแม่นั่งเมือง เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นายปิยพงษ์ ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีในงาน วันพระแม่นั่งเมือง ประจำปี 2568 โดยมีนางณัฐพร ชูวงศ์ รักษาการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน นายโยธิน ประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ นายอำเภอทั้ง 8 อำเภอ ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวจังหวัดลำพูน ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีการจัดขบวนแห่เครื่องสักการะแบบล้านนา ถือเป็นเครื่องหมายของการแสดงเคารพสูงสุดของชาวล้านนา ประกอบด้วย 5 สิ่งคือ หมากสุ่ม หมากเบง ต้นผึ้ง ต้นเทียน และต้นดอก เคลื่อนเข้าสู่ ณ ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี และการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา พิธีการอัญเชิญเทวดา ฮ่ำคำอัญเชิญพระนางจามเทวีลงมา